สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
คปภ.เปิดประตูอบรมนักบริหารประกันภัยระดับสูงสู่รุ่นที่ 3
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ประกันวันนี้นะครับก็จะพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมพิษณุธีระสุนทรไทยนะครับและก็คุณอนุสรณ์จิมเพชรนะครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ก็จะมา รายงานความเคลื่อนไหวในแวดวงประกันชีวิตประกันภัยรวมทั้งวิเคราะห์เจาะลึกในประเด็นร้อนๆต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหานะครับความเคลื่อนไหวในแวดวงประกันภัยนะครับในเรื่องข่าวสารอื่นๆนะครับก็มีข่าวด่วนสักนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ก็คือกรณีการ
ครับ ครับ
เลือกตั้งนายกสมาคมโบรกเกอร์คนใหม่นะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบดีว่า เป็น มีการพลิกล็อกนะครับ
ครับ
คือคนเดิมก็อาจจะต้อง พักรบบ้างนะครับส่วนคนใหม่ก็จะต้องมาดูกันว่า ผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไรแล้วก็บรรยากาศการเลือกตั้งนายกสมาคมโบรกเกอร์นะครับในวันนั้นเป็นอย่างไรนะครับและที่สำคัญเราไปดูวิสัยทัศน์ของนายกคนใหม่ดูนะครับว่า มีวิสัยทัศน์มีแผนนโยบายในการที่จะพัฒนานะครับอุตสาหกรรมนะครับประกันภัยอย่างไรนะครับไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ
ที่ท่านคณะกรรมการเดิมๆหรือว่าท่านนายกท่านก่อนๆเนี่ยท่านเคยทำไว้เนี่ยนะครับก็คงต้องกลับมาทบทวนแล้วเอาผลักดันต่อไปนะครับเพราะมันทำมันบางอย่างเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะฮะ ในเรื่องของที่ยังค้างอยู่ในเรื่องของการหักภาษีนะครับของเบี้ยแบบประกันชีวิตแบบบำนาญแบบไรเดอร์ต่างๆที่ยังไม่เคยมาใช้นะจะทำยังไงให้กลับมาใช้ได้ให้มาหักภาษีได้กระตุ้นเบี้ยประกันให้เพิ่มเข้าในตลาดนะครับนะการในเรื่องของการวางกรอบในการอนุญาตสมาชิกใหม่ นะวางกรอบในเรื่องของการที่การขายประกันผ่านทางธนาคาร นะครับ วางกรอบในเรื่องของการอบรมต่ออายุประกันภัยซึ่งมันก็มีผลกระทบกับสมาชิกทุกท่านอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องผลักดันให้ มันเป็นไปในแนวทางที่เราต้องการแล้วก็ยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับคือจริงๆแล้วก็ไม่อยากพูดมากไปกว่านี้มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับนะก็อยากจะฝากไว้ว่าคะแนนเสียงของทุกท่านเนี่ยนะครับมีความสำคัญนะฮะไม่เพียงแต่คะแนนเสียงอย่างเดียวเนี่ยความร่วมมือของทุกท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับมาช่วยสมาคมนะฮะนะครับมาช่วยให้สมาคมเนี่ยนะครับก้าวไปข้างหน้านะแล้วก็ได้จากการทำงานการเสียสละจากทุกท่านนะครับแล้วก็ นะเพื่อส่วนรวมนะครับแล้วก็จะให้สมาคมของเราเนี่ย มีความ มีคุณค่าต่อสังคมโดยรวมนะ
โดยส่วนตัวแล้ว เมื่อ2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ทำงานในระดับหนึ่ง สิ่งที่ได้ทำไปก็คือ ก็ทำให้ สมาคมเราเป็นที่รู้จักของภาคธุรกิจ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือองค์กรอิสระ แม้กระทั่งคปภ.เอง นะครับ ก็ มองว่า สมาคมเรามีคุณค่า นะครับมีอะไรจากที่ผ่านมา ไม่เคยสอบถามสมาคมแต่ณวันนี้สมาคมเราเริ่มที่จะเป็นสมาคมที่มีปากมีเสียง นะครับ ผมพยายามทำอยู่อย่างหนึ่งแต่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ก็พยายามที่จะ หาสมาชิก พูดคุย ดึงสมาชิกเข้ามาเป็นสมาชิกให้มันมากยิ่งขึ้น นะครับ แต่ถามว่าครั้งนี้ ถ้าผมได้เป็นนายกสมาคม นะฮะ อันดับแรกนะครับที่อยากจะทำนะฮะแต่ครั้งที่แล้วได้มีการพูดแต่ก็ยังทำไม่สำเร็จนะครับ ในเรื่องของการ ตั้งคณะกรรมการ ย่อยๆอนุกรรมการ ออกมาให้มันมีหลายคณะนะครับที่ทำสำเร็จไปครั้งที่แล้วก็มีเพียงแค่คณะกรรมการฝ่ายวิชาการ ที่ออกมาเป็นรูปเป็นร่าง นะครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกันใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 085-666-8347 084-099-9347
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง INTV และ TVD
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่านตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบ DSI เดินหน้าล้างบาง เชือดแชร์เถื่อนซิมเติมเงินมือถือ คุมเข้มประกันรถซุปเปอร์คาร์ สกรีนผู้เอาประกันสกัดฟอกเงิน วันศึกชิงทีวีดิจิตอลซ้ำรอย 3G เหตุระบบประมูลไม่เอื้อแข่งราคา แบ็กเตอร์อัดงบสนองนโยบายรัฐ ลุยปั้นโรงงานผลิตน้ำยาล้างไตในไทย ระวังของปลอมเกลื่อนเครือข่าย นักขายปลอมสินค้าปลอมเพียบ ตลาดบ้านมือสองโตดันธุรกิจนายหน้าบูม เอกชนลุยปั้นแฟรนไชส์นักขายรับกำลังซื้อคึก พิมชยาหวนคืนสังเวียนขายตรง เปิดเครือข่ายใหม่ท็อป 24 ลั่น 6 เดือนขอ 60 ล้าน ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับก็จะมาติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวนะครับในวงแวดวงประกันชีวิตประกันภัยนะครับว่าในแต่ละบริษัทมีกิจกรรมอะไรนะครับมีความคืบหน้าข้อมูลข่าวสารนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันทีละข่าวทีละประเด็นแล้วกันนะครับทีนี้ประเด็นหนึ่งที่มีการเป็น
ครับ
Talk of the Town ช่วงหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุรถพ่วง 18 ล้อนะครับที่เกิดเข้าเขาเรียกว่าชนข้ามเลนนะครับ
ครับ ครับ
ไปบวกกับรถเขาเรียกว่ารถโค้ชนะครับที่เป็นรถบัสขนาดใหญ่นะครับจนมีการสูญเสียชีวิตถึง
ครับ
19 รายนะครับตรงนี้มันก็แน่นอนก็จะต้องโยงถึงเรื่องประกันด้วยนะครับ
ครับ
ว่าความรับผิดชอบ การสูญเสียในว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือชีวิตใครเป็นคนรับผิดชอบตรงนี้อย่างไรนะครับคุณอนุสรณ์มีข้อมูลอะไรตรงนี้ไหมครับ
ก็ทางคพออกมาบอกว่าคือทราบเบื้องต้นว่ารถปรับอากาศที่โดนชนนั้น ได้ทำประกันภัยภาคบังคับหรือพรบกับบริษัททิพยประกันภัยและทำประกันภัยภาคสมัครใจประเภท3กับบริษัทวิริยะประกันภัย
ครับ
ซึ่งส่วนรถบรรทุก18รถบรรทุกพ่วง18ล้อที่เข้ามาชนนั้นได้ทำประกันภาคสมัครใจกับ ประเภท1กับวิริยะประกันภัยส่วนรถยนต์กระบะทำประกันภัยกับ รถภาคบังคับพรบ กับบริษัทไทยประกันภัยซึ่งความเสียหายทั้งหมดทางวิริยะได้ออกมาบอกแล้วว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้ศพรายละ 900,000 บาท โดยใครเป็นญาติหรือผู้เสียหายเลยสามารถเข้าไปติดต่อเอาหลักฐานเข้าไปรับเงินได้เลยตอนนี้
ครับก็คือ ทุกชีวิตที่เสียไปนะครับก็คือทุกศพที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ครับ
วิริยะจ่ายศพละ 900,000 นะครับยังไม่รวมกรณีเรื่องของทรัพย์สินนะครับซึ่งก็มีหลายบริษัทนะครับจะมีทั้ง
ครับ ครับ ครับ
บริษัทอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นประกันภาคบังคับต่างๆตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบนะครับแต่ว่าการพิสูจน์นะครับในเรื่องของความผิดถูกในเรื่องของการ
ครับ
เรื่องของกฎหมายก็คงจะต้องเป็นเรื่องของประกันเขาจะต้องไปไล่เรียงกันนะครับว่ากรณีใครผิดใครถูกนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือรถพ่วงนะครับขับข้ามเลนมาชนคนอื่นอย่างนี้ก็คงจะต้องแม้แต่ประกันชั้นหนึ่งนะครับก็ต้องประกันชั้นหนึ่งก็จะรับผิดชอบ
ครับ ครับ
ตามวงเงินที่มีการทำทุนเอาประกันเอาไว้นะครับดังนั้นปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดมีการเรียกร้องความเสียหายเพิ่มเติมมากกว่าที่เป็นอยู่ตรงนี้ก็จะต้อง
ครับ
ถูก นำไปสู่การที่จะต้องยื่นฟ้องร้องค่าสินไหมทดแทนกันนะครับก็ว่ากันเป็นกรณีไปนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือชัดเจนแล้วนะครับก็คือศพละ
ครับ
900,000 นะครับอันนี้ก็ถือเป็นความคืบหน้านะครับกรณีอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับบนท้องถนนซึ่ง กรณีของรถพ่วงกำลังเป็นที่จับตาดูว่าจะต้องมีการสังคายนากันครั้งใหญ่นะครับว่าผู้ที่เป็นโชเฟอร์ก็ดีนะครับหรือผู้ที่เป็น
ครับ
คนขับรถทั้งหลายนะครับก็จะต้องอาจมีการคุมเข้มนะครับเข้าใจว่าจะติด GPS นะครับรวมไปถึงรถบัสนะครับรถตู้ต่างๆนะครับมันก็จะกลายเป็นมาตรการที่
ครับ